ฮาโหรนสวัสดีครับผมชาครับและตอนนี้เราอยู่กันกับกราฟของ Bomber Coin นะครับ หรือว่า Crypto Bomb นะครับ นี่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 มาดูนะครับ นี่ common common ดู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  common อีดอีดไอ้เหี้ย พูดไปก็เศร้า ซึ่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาได้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ เหตุการณ์ที่ว่าก็คือตลาดนะครับได้ถูกย่อตัวไปนะครับ ต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ ไม่ใช่ในประวัติศาสตร์ทั้งเกมนะครับ แต่ว่าในแบบในเดือนนี้นะครับ ต่ำที่สุดนะครับไปที่ 1.3 เหรียญนะครับ หรือประมาณ 40 กว่าบาทเลยนะครับ ก็คือแบบไอ้เหี้ยเหี้ยมันย่อต่ำมากเลยนะครับ ประเด็นก็คือมันมีความผิดปกตินะครับ ตรงที่อะไร เดี๋ยวมาพูดกันนะครับ บอกหัวข้อก่อน วันนี้เราจะมาอ่านกราฟนะครับ ให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปในเร็วๆนี้นะครับนะ มาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ มาตีเส้นกันก่อนเลยนะครับ ตีเส้นที่ตรงนี้เลยนะครับ นี่คือจุดย่อตัวล่าสุดนะครับเกนะครับ ประมาณนี้นะครับที่เป็นการตีกราฟคร่าวๆที่เราสามารถดูได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้ไม่ใช่การตีกราฟเพื่อที่จะคาดเดาอนาคตนะครับ แต่เป็นการดูอดีตความขมขื่นมาดูกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ย้อนกลับไปเลยนะครับ วันที่จุดๆๆนะผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ตลาดได้มีการย่อตัวลงไปครับ ต่ำสุดอยู่ที่ 1.5 นะครับ และผมได้มีการคาดเดาว่ามันจะต้องลงไปถึง 1.5 แน่นอนนะครับ แต่ประเด็นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ น่าจะเมื่อวานเลยนะครับนะเที่ยตลาดมันย่อไป 1.3 โอ้ คือมันเป็นการย่อตัวที่ทะลุแนวรับไปเลยนะครับ เป็นแบบทะลุเลยทะลุเลยนะครับ แต่ข้อดีคืออะไรครับมาดูกันนะครับ มันได้มีการย่อตัวที่ต้องเรียกว่าเป็นสูตรนะครับ เป็นสูตรเลยนะครับ มันจะมีสูตรอยู่นะครับภูเขา3ลูกข้างบนนะครับ ผมจำชื่อไม่ได้ไอ Head and Shoulder สระผมน้ำยาสระผมมันอะไรสักอย่างครับ แล้วมันจะมีย่อตัวแบบที่มันเป็นข้างล่างนะครับ เพื่อที่จะดีดขึ้นไป อันนี้ก็เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ ก็มีการย่อตัวลงมาปุ๊บ เกิดเขาลูกที่1เห็นไหมครับ ย่อตัวลงไปปุ๊บ แล้วก็ขึ้นมาเกิดเขาลูกที่2นะครับ แล้วก็ย่อตัวลงไปครับ หลังจากนั้นก็พุ่งเลยครับ เห็นไหมก็ถือว่าเป็นการย่อตัวทะลุแนวรับที่ต้องเรียกว่าเป็นข่าวดีด้วยซ้ำนะครับหนึ่งเลยก็คือคนที่ช้อนทันนะครับ คือจะได้ราคาที่ดีมากๆเลยครับ ได้ราคาที่ประมาณ 40 กว่าบาทเองนะ 40 นิดๆเองนะครับ ถือว่าเป็นราคาที่น่าเข้ามากเลยครับ มันก็เลยดีดตัวขึ้นสูงมากเลยนะครับ ทะลุแนวต้านขึ้นไปเลยนะครับนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีคนช้อนมันก็คงจะลงไปกว่านี้นะครับ ไม่ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่อันนี้ก็คือมีคนช้อนมาเยอะมากเลยนะครับ เลยดีดตัวมาตรงนี้ได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีมากๆเลยนะครับ ถามว่าเกมน่าเข้าอยู่ไหมหรือว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้นไหมมันมีแน่นอนครับ จากที่ผมลองไปถามเพื่อนๆดูนะเพื่อนๆที่น่ารักทั้งหลายนะครับเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเงี้ยมันเป็นเพราะว่ามันตรุษจีนนะครับพรุ่งนี้เป็นวันตรุษจีนนะพรุ่งนี้วันที่31เป็นวันตรุษจีนถูกไหมครับเขาจะถอนเงินไปเที่ยวกันนะครับเพราะว่ามันเป็นปีใหม่ของจีนนะครับเที่ยวกันถูกไหมครับเพราะงั้นนี่คือตลาดขาลงที่ต้องเรียกว่าสมเหตุสมผลนะครับเพราะว่าเป็นช่วงปีใหม่จริงๆอ่ะผ่านจากปีใหม่แบบปีใหม่ New Year ไปแล้วก็ปีใหม่ <laughs> กุ้งชีฟ้าฉอยด้วย ก็เรียกว่าถือว่าสมเหตุสมผลนะครับในการที่ตลาดตกแบบนี้นะครับ แล้วก็ถือเป็นข้อดีนะครับที่เราจะได้ช้อนขึ้นมาด้วยนะครับอ่ะมาดูกันนะครับหลายๆคนนะครับคิดว่าเอ้ยพี่ครับถ้าเกิดมันลงอย่างเงี้ยมันยังน่าเข้าอยู่ไหมอ่ะมันจะขึ้นไหมอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างไหมอ่ะมาดูกันนะครับ อย่าลืมนะครับว่า <laughs> ไอ้ที่เราเจอมรสุมกันอยู่ตรงเนี้ยไอ้ก้อนก้อนโง่ๆเนี่ยอย่าลืมนะครับ มันเป็นแค่ก้อนลูกเล็กนะครับมาดูกันนะว่าเกมแม่งผ่านอะไรมาบ้างนะครับ โอ้โห <laughs> ดูดิ อะไรเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมเอากราฟให้มันใหญ่กว่านี้แล้วกันนะครับ อ่ะ ดูนะครับ อันนี้คือมรสุมที่เรากำลังเจอนะครับประวัติศาสตร์ที่แบบ เฮ้ย มันลงมาจาก140เลยด้วยเฮ้ยเฮ้ย ไปดูอดีตครับ โอ้โหเหี้ยดูครับมันผ่านอะไรมาบ้างเทียบกับกราฟที่เรากำลังเจออยู่มันขี้ปะติ๋วเลยนะมันขี้ปะติ๋วเลยนะโอ้โหอันนี้คือ พุ่งไป 8.6 นะครับนะ ดูนะครับนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็น Head and Shoulder อีกแล้วนะครับ น้ำยาสระผมนะครับ <laughs> แต่อันนี้เป็น Head and Shoulder แบบลูกใหญ่ๆนะครับ เป็นทั้งกราฟเลยนะครับ คืออะไร เนี่ยจะมีหนึ่งลูกใช่ไหมอันนี้คือช่วงเปิดเกมนะครับ ช่วงเปิดเกมไปปึ้งนะครับ ปึ้งนี่หนึ่งลูกเลยขึ้นเลยครับ ขึ้นเลยนะครับ ตอนนั้นก็แบบอุ้ยเฮ้ยเกมใหม่ เกมใหม่มา เกมใหม่เหมือนอะไร เหมือน Lunar Rush นะครับเหมือนเกม Lunar Rush พี่น้องของ Bomber นะครับ ที่ออกมาใหม่นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับอู้เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ต้องเรียกว่าถ้าเกิดเอากราฟเนี่ยไปเทียบกับลูน่านี่เป็นไปได้สูงมากเลยนะครับ ว่าจะเกิดขึ้นเหมือนกันครับ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะเฮ้ยเฮ้ยแล้วก็เริ่มลงมาพอคนเริ่มแบบโอ้ยเฮียเบื่อไม่เล่นแล้วแม่งแม่งขายแม่งตึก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  ปึ้งนะครับ ซึ่งคาดเดาว่าตรงนั้นน่าจะเป็นตอนที่ บีคอยน่าจะเปิดเคลมเหรียญได้นะครับ มันก็เลยลงนะครับ ตึงตึงตึงลงมาปุ๊บ นะครับ แล้วก็ stable ไว้ประมาณกี่วันวะอุ้ย เกือบอาทิตย์นะ อาทิตย์กว่าๆนะครับ stable อยู่ที่อาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับ แล้วก็เขาเรียกไง ด้วยตัวคุณค่าของมันนะครับ ด้วยการขุดเหรียญด้วย gameplay ที่มันสนุกนะครับทำให้ Bomber นะครับ สามารถดีดตัวขึ้นมาได้นะครับ เป็น head ที่ใหญ่เลยนะ ต้องเรียกเป็น head ที่ใหญ่มากเลยครับทำไมรู้ไหม เพราะว่าปกติ head พวกนี้นะครับ มันจะสั้นมากเห็นไหม เห็นตรงนี้ไหมครับ เห็น head ของเราไหมครับ อันนี้คือ head ของเรานะครับ นี่นี่อันนี้คือเขาของเรานะ เขาของเรา อันนี้เขาของเขานะไอ้เคียวพูดแล้วงง อันนี้เขาของเรา อันนี้เขาของเขานะครับนะ เออ อันนี้เขาของเราใช่ไหมเห็นไหมครับ เห็น head มันปะเห็นเขามันนะ เขามันจะพุ่งสูงมากเลยนะครับ ซึ่งมันเขาเรียกว่า เป็นเขาแบบพุนะครับ เป็นพุนะครับ เพราะว่าขึ้นไปปุ๊บมันก็ต้องมีลงนะครับ ปึ้งลงมานะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่เขาของ ที่ผ่านมานะ เป็นเขาของเขานะ <laughs> เคียกูพูดไปงง เขาของเขานะ เป็น head ที่มันค่อนข้างที่จะ stable มากๆนะครับ คือมันขึ้นขึ้นค่อยๆขึ้น มันไม่รีบอะเออแบบไม่รีบอะจะไปไหนอะจะไปเที่ยว อะไรเงี้ยแบบไม่รีบอะเออ นะ ก็เท่าที่ผมคิดเท่าที่ผมเดา แล้วก็เท่าที่ผม ศึกษาหาข้อมูลมานะพูดเหมือนเท่เลยเหี้ยแต่ก็ไม่ทำเหี้ยอะไรมาก แต่ก็ประมาณว่าผมคิดว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้นสูงมากๆเลยนะครับ สูงมากๆเลยนะ เพราะว่าเอาจริงปะมันถ้ามันจะตกขนาดเนี้ย ถ้ามันจะตกขนาดนี้จริงๆอ่ะมัน ไอ้เหี้ย มันยากมากเลยเว้ย มันยากมากที่เกมมันจะตกแบบ ปุบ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  เหตุผลที่มันตกมันก็มีไม่กี่ข้อนะครับ เช่นแบบการอัปเดตใหม่ การ nerf ของเกมนะครับ ที่ทำให้คนแบบโอ้เหี้ย แม่งแย่จังวะโอ้ยแย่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 ทำให้ผู้เล่นใหม่นะครับ ที่จะเข้ามาก็แบบอุ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเข้าดีปะวะเฮ้ยมันคือเหรียญช้านะเว้ยผู้เล่นเก่าก็แบบเอ้ยอย่าเข้ามาเลยนี่กูขนาดกูเล่นมานานกูยังไม่เปิดจอใหม่เลย นะครับ แต่ นั่นแหละครับ มันก็เป็นขึ้นอยู่กับแต่ละคนครับ เงินใครเงินมันครับ เพราะงั้น ศึกษาก่อนลงทุนทุกครั้งนะครับ แต่เท่าที่ผมจะดูนะครับผมว่ามีโอกาสขึ้นมากๆเลยนะครับ มากๆเลยนะ ต้องเรียกว่ามากๆเลยนะ แล้วก็โอกาสลงมีไหมมีนะครับ มีนะครับ เพราะว่ามันเป็น head and shoulder นะครับ นี่กูพูดบ่อยเขาไม่ได้โฆษณาให้กูแต่มันจริงๆมันมีชื่อเรียกสูตรนี้อยู่นะครับ ไปหาดูกันนะครับแต่กูจำไม่ได้มัน head and shoulder นะครับ มันคือน้ำยาสระผมนะครับ มันขึ้นมาปุ๊บหนึ่งเขาลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็ขึ้นลูกสองนะครับ แล้วก็ลงมาถูกไหมแล้วก็ขึ้นเขาอีกลูกสามนะครับ เป็นลูกเล็กนะครับ ก็ ไม่แน่ใจว่ามันจะมีเขาอีกลูกหนึ่งไหมนะครับ แต่ก็ ถ้าเป็นเขาอีกลูกหนึ่งก็อาจจะเป็นเขาที่มันขึ้นไปกว่านี้นะครับ ก็อาจจะ ได้ประมาณนี้แหละ ก็อาจจะได้ประมาณนี้นะครับอาจจะ stable ตรงนี้แล้วก็ค่อยๆขึ้นไปนะครับ แต่ถ้า head and shoulder ตรงนี้มันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่มันจะตกเหมือนกันนะ เพราะว่า head and shoulder นะครับ ไม่ใช่เรื่องดีนะ การที่มีน้ำยาสระผมในกราฟนะ <laughs> การที่มีน้ำยาสระผมในกราฟนะไม่ใช่เรื่องดีนะ เพราะว่าน้ำยาสระผมนี่เขาเรียกว่ามันเป็นสูตรที่มันเป็นเทรนขาลงนะครับ ถ้ามีน้ำยาสระผมในกราฟคือเป็นเทรนขาลงครับ แต่อันนี้มันเป็น น้ำยาสระผมแบบกราฟใหญ่ๆอ่ะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ไม่ได้มีความรู้มากพอนะครับ ว่าน้ำยาสระผมในกราฟใหญ่ๆนี่มันจะส่งผลอะไรบ้างนะครับ แต่เอาจริงมันคงไม่ได้ส่งผลขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่า เทรดบางทีเขาเทรดเป็นเดือนเป็นอาทิตย์แค่นั้นเองครับเขาคงไม่น่ามาเทรดเป็นแบบหลายเดือนเดือนอะไรอย่างนี้นะครับนะ ก็คงจะไม่มีผลอะไรมากนะครับ ถ้ามีผลก็มีแค่เขาลูกตรงกลางนะครับ เป็นเขาเป็นน้ำยาสระผมลูกตรงกลางนะครับ ที่จะมีผลมากที่สุดนะครับ เพราะว่าเวลาเขาเปรียบเทียบกันนะครับ เขาก็จะเปรียบเทียบกับเขาลูกนี้แหละ เขาจะไม่ไป เปรียบเทียบกับเขาลูกนี้นะครับ เขาจะเปรียบเทียบกับแค่เขาลูกนี้ถูกไหม นะครับนะ ซึ่ง เทียบกับเขาปัจจุบันนะครับ ต้องเรียกว่าย่อตัวมันสูงมากเลยนะครับ แล้วก็ โอกาสที่จะกลับไปจุดเดิมเหรอ ขึ้นอยู่กับอัปเดตใหม่ล้วนๆเลยนะครับ ผมว่าขึ้นอยู่กับอัปเดตใหม่เลยนะครับ แล้วก็ การ nerf ถ้าเกิดว่าเขาปลด nerf อีกสักนิดนึงนะครับ แล้วก็เหมือนพลิกแพลงหน่อยนะครับพลิกแพลงลูกเล่นหน่อยนะครับ แทนที่แบบจะแบบมาห้ามไม่ให้คุณขุดเหรียญมากเกินไป ก็อาจจะแบบ มีเทคนิคต่างๆอะไรนะครับ ที่ทำให้การ nerf ลดลง แต่ว่า ทำให้เขาอยู่กับเกมได้นานขึ้นนะครับ อาจจะเป็นแบบ มีฟีเจอร์ใหม่ การใส่เหรียญเข้าไปแลกอะไรต่างๆนะครับ แลกเปอร์เซ็นต์แลก stat แลกอะไรก็ได้นะครับ เป็นการ burn เหรียญนะครับ ดีกว่าการมา nerf แบบนี้นะผมว่านะ nerf แบบนี้มันมีข้อดีใช่ มันมีข้อดีตรงที่เหรียญมันจะไม่เฟ้อนะครับ แต่ข้อเสียก็คือ คนปรับตัวไม่ทันนะครับ หลายคนปรับตัวไม่ทันนะ หลายคนแบบบ่น หลายคนแบบ ออกเกมนะครับ เพราะว่าแบบเฮ้ยมันได้น้อยมากจังเลยครับพี่ ในกลุ่มก็ได้น้อยจังเลยครับพี่ทำไมมันได้น้อยจังเลยครับพี่มันปกติไหมพี่มันไม่ปกติใช่ไหมพี่ปกติไหมพี่มันไม่ปกติ ประมาณเนี้ย <laughs> นะครับ ก็คือเอาง่ายคือคนรับมือกับการเปลี่ยนแปลงไม่ไหวนะครับ ก็ถ้าอยากแนะนำ dev นะครับ ซึ่งมันคงไม่มาดูคลิปกูหรอกนะครับนะ คนเวียดนามคง ฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องนะครับ แต่ก็ประมาณว่า อาจจะลด nerf ลงมาหน่อยนะครับ แลกกับการที่มีฟีเจอร์ใหม่ให้ burn เหรียญได้มากขึ้นนะครับ โอเคปะ ก็ถือว่า ดีนะ อาจจะแบบลด nerf มานิดนึงนะครับ เป็นการตลาดนะครับ เป็นจิตวิทยานะครับ โอเค ก็ได้ก็ได้ก็ได้ซองซีจ้า เพิ่มให้มา 0.01 เลย เหี้ย นะครับก็ยังดีนะครับนะ ตลาดตอนนี้ถ้ามันจะตกไปกว่านี้ เอาจริงว่าถ้ามันจะตกไปกว่านี้เฮียมันคือมันหลุดกราฟไปแล้วนะเว้ยถ้ามันจะตกคือมันแบบ เปอร์เซ็นต์น้อยมาก มีแต่แบบ เขาเรียกไงคนเทขายกันมากกว่า ตอนนี้นะครับขึ้นอยู่กับคนแล้วนะ ตอนนี้ขึ้นอยู่กับคนแล้วนะ ถ้าเกิดว่าคน panic นะครับ ถ้าเกิดคุณยังเลือกที่จะเทขายอยู่เรื่อยๆนะครับ ตามกราฟหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณเอาจริงคุณสามารถแบบรักเงินตัวเองได้หมดเลยเว้ยคุณไม่จำเป็นต้องรักเกมเว้ยคุณรักเงินได้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณรักเงินจริงๆนะครับ คุณไปรักเงิน ในตอนที่มันขึ้นดีกว่า ถูกไหม คุณรักเงิน คุณก็ต้องได้เงินที่มันเยอะกว่าถูกไหมคุณจะไปเอาเงินที่มันน้อยๆทำไมล่ะ เพราะงั้นโฮดีกว่าครับ โฮ ที่แปลว่ารูนะครับ <laughs> ไม่ใช่โฮที่แปลว่าโฮเอาไว้โฮด โฮดโฮดเอาไว้นะครับนะโฮเหรียญเอาไว้อย่าเพิ่งขายกันนะครับ ให้มันได้ขึ้นให้มันได้ stable ข้างบนหน่อยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ล่างๆเลยเห็นไหมอันนี้คือแบบล่างๆเลยนะโซนที่ผมตีกราฟเนี่ยเห็นไหม ตั้งแต่ข้างล่างตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ยคือมันเป็นโซนล่างแล้วนะครับ อย่าให้มันไป อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ให้มันขึ้นมาหน่อยแล้วก็ขายก็ได้นะครับ ให้มันขึ้นมาหน่อยนะครับ ตรงนี้อย่าให้อยู่เลยนะครับ ในช่วงแบบ 2.1 เนี่ย 2.1 2.2 เนี่ย อย่าให้มันลงต่ำกว่า 2.2 เลยนะครับ ผมขอละครับ ไม่ใช่ว่าผมจะได้กำไรนะ แต่เพื่อให้เกมมันไปได้นะครับ อย่าเพิ่งไปขายเลยนะครับสำหรับใครที่แบบโอ้ยหนีตายแบบโอ้ยเงินกูเงินกู แล้วแต่นะครับ คุณสามารถขายได้โดยที่ไม่ต้องพูดเท่ๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากได้กำไรที่มากกว่าเดิมนะ คุณก็ต้องใช้เทคนิคหน่อยนะครับ แล้วก็มันก็จะช่วยให้ ทุกคน win-win นะครับ ทุกคนได้กำไร ทุกคนได้เงิน ทุกคนคืนทุน ทุกคน มีอาชีพสร้างอาชีพได้ ทุกคนมีค่าขนมนู่นนี่นั่น คือมันดีไปหมดครับ ดีกว่าการที่คุณมาโพสเท่ๆว่าเงินกู เงินกู เงินกู พร้อมกับกำตัง20 บาทเดินออกไปนะครับ เข้าใจปะ ไอ้เหี้ยกูโดนด่าแน่เลย แต่ก็เอาเป็นว่าถามว่าน่าเข้าไหม ตอนนี้มันลงต่ำแล้วนะครับ จุดช้อนมันหมดแล้วนะ จุดช้อนมันไปแล้วนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ มีคนบอกว่ายังน่าเข้าอยู่ไหมครับ ยังน่าเข้าอยู่ไหมครับ นี่ครับ มาดูจุดช้อนนี่ดิจุดช้อนได้ไปแล้ว อันนี้จุดช้อนล่าสุดนะครับ ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะ ไม่ก็จุดช้อนที่2ตรงนี้นะครับ ก็ไปแล้วเหมือนกันนะครับ เพราะงั้นก็ดูดีๆนะครับ ซื้อเฉพาะตอนที่มันตกลงโอเคป่ะ อย่าไปซื้อตอนขึ้นนะครับ อย่าไปซื้อตอนขึ้นนะครับ โอเคไหมมันหน้าใหม่หลายๆคุย หน้าใหม่ทุกคนนะครับ อย่าไปซื้อตอนที่มันขึ้นนะครับ ซื้อตอนที่มันลงนะ โอเคไหมครับ ก็ เท่านี้นะครับ สรุป จะขึ้นไหม ขึ้นนะครับ จะลงไหม ลง นะครับ กูบอกไม่ได้ครับ แต่ ลองฟังที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับ เกี่ยวกับน้ำยาสระผมนะครับ แล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกันนะครับ ว่ามันจะขึ้นหรือลงนะครับ ก็ ลองไปคิดเอาเองนะครับ คิดเอาเองไม่ได้ดิที่กูต้องมาวิเคราะห์นี่เอาง่ายขึ้นครับ ขึ้นขึ้นขึ้น สูด สูด ขึ้นครับบ๊ายบายครับ